มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เสนอ ชีวประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคม เป็นผู้สร้างหลักสูตรครูสมาธิ สมาธิเพื่อการสะสมพลังจิตอันทรงคุณค่า และหลักสูตรสมาธิอื่นๆ ให้เหมาะสมกับวุฒิภาวะของประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศ ก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ชีวิตต้องสู้ ประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม เดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เป็นบุตรของขุนเพ็ญพาชนารมณ์กับนางมั่นบุญทีกุล เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ สถานีรถไฟปากเพรียว จังหวัดสระบุรี ท่านมีพี่น้องด้วยกันเจ็ดคน ขณะที่ท่านมีอายุ สิบสาม ปี วันหนึ่ง มีเพื่อนผู้หญิงชวนไปวัดเป็นเพื่อน ขณะที่รอเพื่อนต่อมนต์หรือท่องบทสวดมนต์กับท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ท่านก็รอด้วยความเบื่อหน่าย เพราะไปตั้งแต่สองทุ่ม กว่าจะกลับก็เที่ยงคืน กลับบ้านเองก็ไม่ได้ เพราะเส้นทางแสนเปลี่ยวและกลัวผี ท่านได้แต่นึกอยู่ในใจว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว ไม่ช้า ก็เกิดความสงบขึ้น ตัวหายไปเลย เบาไปหมด เห็นตัวเองเป็นสองร่าง ร่างหนึ่ง เดินลงศาลา ไปยืนอยู่ที่ลานวัด มีลมชนิดหนึ่งพัดหวิวเข้าสู่ใจ รู้สึกเย็นสบายเป็นสุขอย่างยิ่ง ถึงกับอุทานออกมาว่า คุณของพระพุทธศาสนามีถึงเพียงนี้เชียวหรือ แล้วก็เดินกลับเข้าร่างเดิม พอดีเป็นเวลาเลิกต่อมนต์ จึงเล่าให้กับท่านพระอาจารย์กงมาฟัง ท่านพระอาจารย์กงมาจึงว่า เด็กเนี่ย เรายังไม่ได้สอนสมาธิให้เลย ทำไมถึงเกิดเร็วนัก ตั้งแต่นั้นมา ท่านจึงได้ทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง อยู่มาวันหนึ่ง ท่านทำงานหนักเกินตัว จึงล้มป่วยเป็นอัมพาต บิดาพยายามหาหมอมารักษา แต่รักษาไม่ได้ แพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าหมดหวังในการรักษา ท่านได้แต่นอนอธิษฐานอยู่ในใจว่า หากมีผู้ใดมารักษาให้หายจากอาการอัมพาตได้ จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ไม่นานวันนักก็ปรากฏว่า มีตาพระขาวหนวดเครารุงรังท่านหนึ่ง มาถามบิดาของท่านว่าจะรักษาลูกให้เอาไหม บิดาก็บอกว่าเอา ตาพระขาวก็เดินมาหาท่าน ซึ่งนอนอยู่พร้อมทั้งกระซิบถามว่า หนูอธิษฐานดังนั้นจริงไหม ท่านก็ตอบว่าจริง ถ้าอย่างนั้นพูดให้ได้ยินดังๆหน่อย ท่านก็พูดให้ฟัง ตาผ้าขาวก็เอาไพรมาเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็พ่นใส่ตัวของท่านจนเหลืองไปหมดจากนั้นก็หายไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ท่านรู้สึกว่าจะขยับตัวได้ ทดลองลุกขึ้นเดิน ก็ทำได้เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ เจ็ดโมงเช้าปรากฏว่าตาผ้าขาวมายืนหลับตารอรับบิณฑบาตอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ท่านจึงได้นำเอาอาหารจะไปใส่บาตร แต่ตาผ้าขาวกลับขอให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานของท่านให้ฟัง เมื่อพูดแล้วจึงยอมรับบาตร แล้วให้ท่านไปหาตาผ้าขาวที่ต้นมะขามณวัดป่าสว่างอารมณ์ เมื่อไปถึงตาผ้าขาวก็ให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานให้ฟังอีกครั้ง แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมใส่บาตร แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นไม่พบตาผ้าขาว และนับแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่เคยพบกับตาผ้าขาวนั้นอีกเลย ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อท่านมีอายุ สิบห้า ปี ก็ได้บวชเป็นผ้าขาว และเมื่ออายุ สิบหก ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ วัดสุทธจินดา ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระธรรมทิติยาน ผู้ให้ไตรสรณคม เป็นอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาได้สิบวัน ก็ติดตามท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ออกธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อแสวงหาที่วิเวก เมื่อพบที่สงบเป็นสัปปายะ ก็จะหยุดอยู่เพื่อทำสมาธิเจริญจิตภาวนา แม้บางครั้ง อดอาหารกันหลายวันก็ตาม บางครั้งเจอสัตว์ร้าย เจออันตราย หรือการเดินทางอันยาวไกล เช่นบางวันต้องเดินธุดงค์ข้ามเขาเกือบห้าสิบกิโลเมตร ก็ไม่ย่อท้อ โดยถือคติที่ว่ารักความเพียร รักธรรมะมากกว่าชีวิต ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้อุปสมบทณวัดทรายงาม บ้านหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระปัญญาพิสารเถระหนูทิตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามกรุงเทพเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่กงมาจิรปุญโญ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอุดมธรรมคุณ พระมหาทองสุขสุจิตโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ได้เดินธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์กงมาไปในที่ต่างๆเป็นเวลาถึงแปดปี วันหนึ่ง ท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญก็พาท่านออกเดินธุดงค์จากจังหวัดจันทบุรีไปยังจังหวัดสกลนคร ทั้งนี้ก็เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ พระมหาบุรพาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน องค์ผู้ฟื้นฟูการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในยุคปัจจุบัน พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้รับเลือกเป็นพระอุปถากท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระอยู่สี่ปี และอยู่อุปถากระหว่างออกพรรษาอีกห้าปี อีกทั้งได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะอันลึกซึ้ง ได้จดบันทึกคำสอนของท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นบางตอนเอาไว้ ซึ่งปกติแล้ว ท่านห้ามมิให้ผู้ใดจดเด็ดขาด แต่ภายหลังเมื่อได้อ่านให้ท่านฟังท่านบอกว่าใช้ได้ ต่อมาพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้เผยแผ่คำสอนนี้ต่อสาธารณชนในหนังสือที่ชื่อมุตโตไทย